เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือน เพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกติ ไม่ปกติ วันเว้นวัน <laughs> หรือว่าวันเว้น2 วัน <laughs> มันช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนเนาะ แล้วก็ ทำไมเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง เป็นเพราะเหตุอะไร มันเป็นช่วงของการ ฤดูฝน ก็อาจจะ ทำให้เกิดอุปสรรค จะถ่ายในร่มก็ไม่ได้นะ แสงสว่างไม่พอ เหมือนอย่างก็ถ่ายในห้องแสงสว่างไม่พอ ก็จะมืดมืด อันนี้ก็แสงสว่างไม่พอหรือไงในทั้งที่แดดแจ้แต่ก็ยังมืดมืด <laughs> คราวนี้ เราก็มาคุยกันต่อ เรื่อง จากตอนที่แล้ว ญาติโยมก็ไปลำดับเอาดูย้อนหลังนิดนึง ว่าอาตมาจะลุยหน้าเลย <laughs> พระเจ้าอาชาติศัตรูร่วมกับพระมหาเถระกัสสปะ นะ ซ่อนพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ โดยที่จะไม่ให้มีอันตราย เกิดขึ้นกับพระบรมสารีริกธาตุ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ไปเลือกสถานที่ทางทิศอาคเนย์ปรากฏว่าสถานที่นั้นมันมีแต่ แผ่นศิลาหินลาดเต็มไปหมด พระมหากัสสปะก็ อธิษฐาน ขอให้พื้นดินนี้จงขอให้ศิลานี้จงเป็นพื้นดินปกติ และสระเอยน้ำเอยคลองเอยอย่าได้ผุดขึ้นณบริเวณแถบนี้ ร่วมมือกันกับ พระมหากัสสปะและปรึกษากันแล้ว อาชาติศัตรูกับพระ ขาสั่น กับ พระมหากัสสปะเนี่ยได้ตกลงกันแล้ว ว่าจะทำอย่างนี้ก็ แต่ว่าอย่าไปแจ้งใครอย่าไปบอกใครเป็นอันขาดว่าจะ เก็บพระบรมสารีริกธาตุซ่อนไว้ณที่นี่ แต่ให้บอกว่า จะเก็บเอาไว้แต่พระอสีติสาวก แล้วก็จะไม่แจ้งให้ใครทราบแต่ถ้ามีคนถามก็จะตอบไปเช่นนั้น ตกลงกันเช่นนี้แล้วก็ ให้ทหารของ พระเจ้าอาชาติศัตรูนั้นปรับพื้นที่ขุดลงไปลึกถึง80 ศอกคิดดูสินะ ขุดลงไป ลึกถึง80 ศอกความลึกความกว้างก็จะต้องประมาณเท่ากันกว้างก็น่าจะ80 ศอกมั้ง แล้วสร้างสถูป ก่อนที่จะสร้างสถูปนั้นได้ทำพื้นเนี่ยเทด้วย ทองแดงล้วนเลยนะพื้นเนี่ยเทด้วยทองแดงล้วน แล้วก็โอ้โห เอาเป็นว่าตรงนี้นี่อ่านให้ฟังก็แล้วกันเพราะว่า ถ้าจะละเลยไปเสียมันก็จะ ไม่ได้ทราบปลีกย่อยในการกระทำอันประณีตของ พระเจ้าอาชาติศัตรูที่จะกระทำป้องกันอันตรายต่อพระบรมสารีริกธาตุ ฟังดูก็แล้วกัน แล้วให้กระทำเป็นเรือนแก้ว ไปด้วยทองแดงใหญ่ประมาณ เท่าเรือนพระเจดีย์สถาน โยม คิดดูมองดู นึกภาพไปตามก็แล้วกัน และให้กระทำซึ่งกล่องและ พระสถูปแล้วด้วยวัตถุทั้งหลายต่างๆมีแก่นจันทร์เหลืองเป็นต้น สิ่งละแปดละแปด สันฐานใหญ่เป็นชั้นชั้นโดยลำดับ จึงเชิญพระบรมธาตุทั้งหลายใส่กล่อง ใส่ลงในกล่อง จันเหลืองซึ่งเป็นที่สุด นั้นแล้วใส่ลงในกล่องจันเหลืองอันอื่นอีกเล่า แล้วซ่อนใส่ลงในกล่องจัน อันอื่นๆใหญ่กว่า ขึ้นไปอีกเป็นลำดับ8ชั้นโอ้โห โยมนึกภาพไปตามก็แล้วกันนะ แล้วใส่พระสถูปจันเหลือง ซ้อนสวมกันลงโดยลำดับ ไปเป็นทั้งหมด8ชั้นพระสถูป <laughs> นะ จึงเอาพระสถูปจันเหลือง ซึ่งซ้อนสวมกัน ทั้ง8ชั้นนั้น ใส่ลงในกล่องจัน แดงอันซ้อน กันอีก8ชั้นนั้นเล่า แล้วเอากล่องจันแดงทั้ง8ชั้นนั้น ใส่ในพระใส่พระสถูปจันแดงอันสวมซ้อนกันอีก8ชั้น แล้วเอาพระสถูปจันแดง ชั้น8ชั้นนั้นใส่ในกล่องงาอีก8ชั้น แล้วเอากล่องงาทั้ง8ชั้นใส่พระสถูปงาทั้ง8ชั้น <coughs> ความป้องกันนะความป้องกันความปราณีต ความละเอียด ของพระเจ้าอชาตศัตรูนะ แล้วเอาพระสถูปเอาพระสถูปงาทั้ง8ชั้น ใส่ในกล่องแก้วต่างๆอีก8ชั้นแล้วเอากล่องแก้วทั้ง8ชั้นนั้น ใส่ในพระสถูปแก้วต่างๆอีก8ชั้น แล้วเอาพระสถูปแก้ว8ชั้นนั้นใส่ในกล่องทองอีก8ชั้น <laughs> โอ้โห มาถึงทองแล้ว แล้วเอากล่องทองทั้ง8ชั้น นั้นใส่ ในพระสถูปทองอีก8ชั้น แล้วเอาพระสถูปทองทั้ง8ชั้นนั้นใส่ลงในกล่องเงินอีก8ชั้นแล้วเอากล่องเงินทั้ง8ชั้น ใส่ ลงในพระสถูปเงินอีก8ชั้น เอาพระสถูปเงินใส่ลงในกล่องแล้วเอามณีแก้วในกล่องแก้วมณี เอากล่องแก้วมณีใส่ในพระสถูปแก้วมณีอีก มณี ใส่ลงในกล่องแก้วแดงอีกเอา ใส่พระสถูปแก้วแดงๆใส่ในกล่อง แก้วลายลายใส่พระสถูปแก้วลายลายใส่ กล่องแก้วผลึกผลึก ใส่ในพระสถูปแก้วผลึก ล้วนสิ่งละ8ชั้น8ชั้น8ชั้นทั้งสิ้นด้วยกันนะโอ้โห ความละเอียดละออรอบคอบของพระเจ้าอชาตศัตรูนะ โอ้โห คิดดูสิว่ารวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่8ชั้น8ชั้น8ชั้นมาเนี่ย <laughs> อาจจะเป็น ได้เลขมงคลก็ได้นะ <laughs> อ้าวหวัดก็จะเป็นดูสิอากาศก็จะเริ่มเปลี่ยน นี่เพิ่งเข้าเดือนตุลายังไม่กลางเดือนเลย อากาศก็จะมาแล้วความอากาศเย็นก็จะเข้ามาแล้ว และพระสถูปแก้วผลึกทั้งซึ่งเป็นชั้นนอกที่สุดนั้นใหญ่ประมาณเท่าพระเจดีย์ อันมีในถูปาราม แล้ว ให้กระทำคฤหาสถานแล้วไปด้วยแก้วเจ็ดประการ สวมลง เบื้องบนพระสถูปแก้วผลึกชั้นนอกนั้น แล้วให้กระทำเรือนแก้ว ไปด้วยทองสวมลงบนเรือนแก้วเจ็ดประการ กระทำเรือน แล้วไปด้วยเงินสวมลงบนเรือนทองโอ้โห แล้วเอาเรือนทองแดงอันใหญ่ ซึ่งกระทำไว้ก่อนนั้นสวมลงบนเรือนเงิน แล้วเรี่ยรายลง ซึ่งทราย แล้วไปด้วย แล้วไปด้วยแก้วเจ็ดประการ แล้วโปรยปลายลงซึ่งพันบุพชาติ ทั้งหลายต่างๆอันเกิด ในบทในน้ำทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวงโดยรอบแล้วให้กระทำที่รูปพระบรมโพธิสัตว์ทั้ง550พระชาติและรูปพระอสีติ มหาเถระทั้งเจ็ดพระองค์ รูป สมเด็จกรุง สุทโธทนะมหาราช และพระสิริมหามายาเทวี และรูปสหชาติทั้งเจ็ดอันเกิดพร้อมพระมหาสัตว์ แต่ล้วนด้วยทองทั้งสิ้นโอ้โห แล้วตั้งไว้ซึ่งหม้อเงินหม้อทองอันเต็มไปด้วยน้ำสิ่งละ500หม้อ แล้วปักไว้ซึ่งธงทอง500คัน และประทีปทองและประทีปเงินสิ่งละ500ประทีปเต็มไปด้วยน้ำมันหอมเอาผ้าทุกุลพัดพันเข้าไป พันเข้าเป็นไส้ ตามเพลิงบูชา พระบรมธาตุ ก็คือเอาผ้าพันธุกุลเนี่ยทำเป็นไส้เหมือนไส้เทียนไส้ตะเกียงอย่างเงี้ยนะไส้เพลิงเนี่ยทำอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราก็ใช้ไส้ แทนไฟฟ้าใช้ไส้ผ้า ใส่ตะเกียงน้ำมัน ก็จุดได้ สว่าง นี่ก็เราก็ใช้คงใช้แบบตามธรรมเนียมมาตั้งแต่นั้นเอ้า11 นาทีเข้าไปแล้วพอดี ก็คงจะต้องยุติเอาไว้เท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร